สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องตั้มปลาเล็กนะครับ วันนี้มาตกปลากระสูบ เห็นไหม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 เรามาดูวิธีการทำสะพานกัน ข้ามคลองนะ ขั้นหลักการแรกเลยของการทำสะพานนะ มันต้องมีตอหม้อก่อนด้านล่าง วิธีกั้นน้ำนะ เขาจะใช้แผ่นเหล็กนะ เห็นปะ แผ่นเหล็กตอกลงไป เพื่อกั้นเบี่ยงเบนทางน้ำ โดยใช้แมคโครเงี้ยนะ สูงเงี้ย แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะกดกดลงไปก็ดูนะ เอาแล้ว พลังกดมหาศาลพร้อมกับพลังสั่น เดี๋ยว พอเขาได้ที่นะ เขาก็จะดันลงไป ดันแล้ว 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 วุบ วุบ เออ แล้วก็กด อ่า มันจะเป็นแรงสั่นนะ เพื่อไปขัด ขัดเหล็ก เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้า อย่างนี้ โอ้ ยากนะครับ ไม่ใช่ง่าย ทำสะพาน มันจะมีท่อลอดข้างใต้ด้วยนะสะพานเนี้ย มันเลยทำยากนิดนึง แล้วก็ช่วงจังหวะน้ำท่วมอีก เลยปีกว่าๆแล้วยังไม่เสร็จเลย เนี่ยเดี๋ยว พอทำฝั่งนู้น ต่อฝั่งนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาต่อฝั่งนี้ ทำเป็นแบบนี้ ยาวไปโน่น ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะเทปูน เทปูนเสร็จก็ มาละมิดละ เยี่ยม มนุษย์นั่งสุดยอดจริงๆ เราก็มาตกปลาเนี่ย กระสูบมันจะอยู่แนวนี้ ริมผนังเนี่ย ระดับไซโลไซโล เหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้ สามจุดห้า เซน โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเป็นหล่อปูนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ทำเป็นสะพานข้าม เห็นแค่นี้แต่ใช้ระยะเวลาใช้แรงคน มันสมองมนุษย์ เก่งมาก เก่งมาก ชื่นชม ชื่นชม แค่นี้ครับ